สบายดีเพื่อนๆ สบายดีเพื่อนๆทุกคน ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ที่เข้ามาติดตามสาวเก๋เนาะ มื้อนี้อย่าตกอกตกใจเด้อมื้อนี้ สาวเก๋พาเดินดงดันป่าเด้อมื้อนี้เด้อ ก่อนสิเข้าป่าเข้าดงกะ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เด้อเพื่อนๆเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป มื้อนี้สาวเก๋พาเข้าดงเข้าป่าอย่าตกใจเด้อ มื้อนี้สาวเก๋พาไปเก็บกระเทียมป่าอยู่ในฝรั่งเศส เพื่อนๆมาสะอ่อนซอยกัน มาสะอ่อนซอยกันเด้อ เขียวสะอุ่มทั้งป่านะ มีแต่กระเทียมทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ กระเทียมนี่ก็คือ เดี๋ยวพี่น้องบ้านเฮาสิว่า อ้าว กระเทียมทางเมืองนอกเป็นจั่งใดน้อ กระเทียมทางเมืองนอกบ่มีหัวเด้อเพื่อนๆ เป็นต้น เป็นใบยอดออกมา กำลังเขียวกำลังอ่อนพอดีเลยเพื่อนๆ กระเทียมป่ากินก็คือกระเทียมบ้านเฮานี่ล่ะ แต่เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังกำลังขึ้นมายังบ่ได้ออกดอกเทื่อ เวลาเพิ่นออกดอกมาแล้วดอกเพิ่นก็สิแซ่บแซ่บงามเพื่อนๆงามคัก ก็ขอโทษขออภัยเนาะ คลิปนี้อาจจะถ่ายไว้แน่ มีสะดุดมีล้มหัวปักแดก็สิมีเด้อเพื่อนๆเด้อ เพราะว่าเห็นกระเทียมเต็มสวน โอ้โห ชื่นชมชื่นชมหลาย ถ่ายกะงวกหน้างวกหลังเนาะ ถ่ายก็ได้ ถ่ายแกงไปแกงมาว่าซั่นเถาะ อันที่งวกหน้างวกหลังนี่ก็ได้ งามพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ เบิ่งดูนี่นะ กระเทียมป่าทั้งนั้นเลย กำลังงามพี่น้องเอ้ย กำลังงามกำลังงาม เพราะว่าอันนี้ก็อยู่ในป่าใหญ่เนาะ อาทิตย์ที่แล้วนี้เขาเจ้าก็มาล่าสัตว์ ก็เลยบ่ได้เข้า ว่าสิเข้ามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนี่พู้นล่ะเพื่อนๆ เขาเจ้าติดประกาศว่าล่าสัตว์ ทางฝรั่งเศสนี่ ถ้า ถ้าเป็นป่าใหญ่หั้นนะ ถ้าป่าใหญ่ ถ้าเขาเจ้าสิไปล่าสัตว์ เขาเจ้าสิติดประกาศไว้ตามแคมถนน แคมทาง แคมป่าไว้ซะก่อนว่า เขตนี้เขตนี้ล่าสัตว์เด้อ สิบ่ให้คนเข้าไป ถ้าแม่นผู้ใดฝ่าฝืนเข้าไปก็สิถูกลูกหลงเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็ประกาศไว้แล้ว พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ สะอ่อนคักสะอ่อนคักมาเด้อมาเด้อ มาเก็บกระเทียมอยู่ในฝรั่งเศสนำกัน ผู้ดีเพิ่นกำลังกำลังเริ่มใหญ่มาแด่ละ สะอ่อนหลายพี่น้องเอ้ย สาวเก๋ก็ถ่ายหันไปหันมาเนาะ ป่าใหญ่คักพี่น้อง ป่าใหญ่คักอีหลี อยากให้พี่น้องมาเบิ่งโตจริง โอ้ย ก็ละว่าสาวเก๋ชื่นชมอยู่ งามงาม อ่า กระเทียมป่านี่เอาไปเฮ็ดผักดอง ชาวบ้านบ้านสาวเก๋เนาะก็เอิ้นคั้นส้มผักนี่ละ เพื่อนๆ ภาษาไทยก็ว่าไปเฮ็ดผักดอง สาวเก๋เอามาแล้วสาวเก๋ก็มาเฮ็ดส้มผักหรือผักดองนี่ล่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนเด้อ กลิ่นแฮงหลาย แบบกลิ่นกระเทียมนี่แหละ กลิ่นกระเทียมเลย กลิ่นแฮงพี่น้อง คันพ่อบ้านผู้ใดบ่มักกินกระเทียมนี่ ก็ให้ไปคุยกันซะก่อนเด้อก่อนสิไปเก็บก็ได้ ถ้าว่าพ่อบ้านบ่โอเคนะห้ามไปเก็บเด็ดขาด เพราะว่ากระเทียมเพิ่นกลิ่นแฮงคักหลาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย มามามาพู้นน่ะ ต้นโพโวเพเวอยู่พี่น้องเอ้ย สาวเก๋ละสะอ่อนหลาย สะอ่อนจนแกว่งโทรศัพท์แกว่งไปแกว่งมาพี่น้อง งามบ่พี่น้องงามบ่พู้นน่ะ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็ได้ สะอ่อนพี่น้องเอ้ย สะอ่อนสะอ่อน เพราะว่าเขตนี้ อ่า ส่วนหลายแม่นฝรั่งเขาเจ้าสิบ่บ่รู้กินหั้นนะ เขาเจ้ากินเขาเจ้าก็กินด้ามเล็กด้ามน้อย พู้นน่ะ ก่อหนึ่งก่อหนึ่งนะพี่น้อง สะอ่อนคักสะอ่อนแน่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ กระเทียมป่านี่สาวเก๋ก็เห็นแต่อยู่เมืองนอกเนาะ แต่อยู่แถวบ้านเฮาเมืองลาวเมืองไทยสาวเก๋บ่เห็น หรือว่าสาวเก๋บ่รู้บ่ อยู่ในป่าใหญ่อาจจะมีเพื่อนๆน่ะ แต่ละก่อแต่ละก่อเพื่อนๆเอ้ย สะอ่อนคักสะอ่อนแน่ สะอ่อนหลาย สาวเก๋ก็ขอชื่นชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอชื่นชมก่อนก่อนสิตัดเพิ่นก็ได้ ท้ายคลิปสาวเก๋ก็ล้างแล้วก็เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดให้พี่น้องเบิ่งตอนท้ายคลิปเนาะเพื่อนๆเนาะ เห็นจั่งซี้นี่ก็ก็สิบ่รู้ว่าเออต้นใหญ่ต้นน้อยส่ำใด พอท้ายคลิปแล้ว พอสาวเก๋เอาไปแล้วสาวเก๋ก็ไปล้าง ไปมัดเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดเป็นตาแซ่บตาแซ่บ เอากินกับตำบักหุ่งกินกับแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยบ่ให้เว้าเลยพู้นน่ะ เห็นบ่นี่สาวเก๋ถ่ายภาพนิ่งๆให้เบิ่งกินกับแจ่วปลาแดกกินกับป่นกินกับหยังได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เป็นคือกระเทียมบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง กระเทียมหัวหนึ่งนี่ก็กินแฮงขนาดใดอันนี้เป็นทั้งสวนเลยพี่น้องเอ้ย ต้องเคลียร์กับพ่อบ้านก่อนเด้อก่อนไปเอาก็ได้ เพราะว่ากินแฮงหลาย กินแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ งามงามพี่น้องสาวเก๋สะออนสะออนสาวเก๋เป็นคนมักกินอั่นผักดอง เอามาแล้วก็มาคั่นผักดอง โอ้โห พี่น้องเอ้ยเหม็นทั้งบ้านพู้นน่ะเห็นบ่พี่น้อง เป็นตาสะออนคือหยังนี่อ่อนอ่อนเด้พี่น้องเอ้ยอ่อนอ่อนแซ่บหลาย ขอบคุณทุกการติดตามเด้อ ถ้าถูกใจก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เด้อเพื่อนๆเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเพื่อจะเป็นกำลังใจให้สาวเก๋เนาะ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปว่าต่อไปสาวเก๋สิมีหยังให้เพื่อนๆเบิ่งแหน่ เจอคันเข้าไปอีกก็สิถ่ายมาให้เพื่อนๆเบิ่งอีกเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมเด้อ ขอบใจ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Merci beaucoup บ๊ายบาย